กูอยู่
Airdrop ว่ะ airdrop ลงว่ะสู้
ลงใกล้ปะ
ใกล้เลย ใกล้เลย งานใกล้เลย
มอไซค์คิวอยู่ไหนวะคิวมอไซค์มึงอะ
อยู่หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย อะไรอะไอ้คิวมีรถมา เอาผ่านผ่านผ่านฟามกฟามก พ่อมึงไงเหี้ยปัญญาอ่อนชิบหายรถก็จะพัง
มอไซค์มา
โอ้ยโอ้โห smoke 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 ต้อง smoke ละ smoke smoke smoke
เฮ้ยไฟ
เฮ้ยระเบิดเฮ้ยตายโอ้โหอีกคนนึงระเบิดเดทอีกคนระเบิดไฟไอ้สัตว์ตายกู โอ้ แม่
อะไรวะ กูสโมก
smoke บ้าอะไรกันเนตไอ้เหี้ย
เอาเหรอ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยเล่นก็ไม่เล่นฟามาขี่รถมาข้ามโลกไอ้เหี้ยมาโดนเพื่อนฆ่า